สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมองหาร้านเติมเงินนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะ ปลอดภัยสามารถตรวจสอบได้ สามารถขอใบเสร็จได้ด้วยนะครับ อย่าลืมแจ้งทางทีมงานก่อน ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการในที่ร้าน Elastic Shop ทาง Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยนะ ซึ่งจะเติมถูกกว่าที่เราต้องเติมเองแน่นอน ผมใช้บริการมาปีกว่าๆแล้ว สามารถไปใช้บริการได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับ เมื่อเราได้ตัวละครแล้วเนี่ยคำถามคือเรามาประกอบทีมอย่างไรบ้าง ตรงนี้ผมขอเพิ่มตัวละครเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีแจกจากส่วนอื่นด้วย เช่นอลิส อลิสเนี่ยจะมีแจกจากกิจกรรมวันที่ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสอง เมษายน ถ้าคุณมาไม่ทันในช่วงอลิส มันจะมีกิจกรรม login ได้คารินอยู่นะ ก็ใช้คารินแก้ขัดไปก่อนครับ อีกตัวหนึ่งคือราเชล ราเชลจะได้จากค่าพลังเมื่อพลังบัญชีถึง สามแสน อลิสเป็นตัว heal แล้วก็ buff speed ก็คือ buff ความเร็วในการโจมตี ส่วนราเชลจะเป็นตัวลดเกราะคล้ายๆแทโอ มี debuff เพิ่ม damage ด้วย แล้วก็ราเชลเองก็เป็นตัวทำ damage ได้เช่นเดียวกัน ราเชลกับแทโอเนี่ยจริงๆแล้วตำแหน่งมันค่อนข้างจะทับๆกันนิดหนึ่งนะ แต่ว่าเราสามารถใส่ทั้งสองตัวได้ เพื่อให้ debuff ในการ boost damage เนี่ยมันครบถ้วนก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนแผนการรบนะครับที่ผมแนะนำจะแนะนำในส่วนของแผนรูปแบบแทรกแซงสอง เพราะว่าเป็นแผนที่ใช้ได้ครอบคลุมทั้ง พี วี อี และก็ พี วี พี ทุกทีม ทุกสาย ทุกแนวสามารถใช้แผนนี้เล่นได้แบบไม่ได้ขี้เหร่นักนะ โดยประกอบร่างทีมตัวแจกนะครับผมจะจัดแบบนี้ ทีมแรกก็คือแทโอยืนหน้า เราจะใช้แทโอเป็นตัวแทงครับ เพราะว่าแทโอเนี่ยจะมี skill เปิดโล่ โดยค่าโล่ของแทโอเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตี เพื่อนๆสามารถใส่เซตหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับแทโอได้ แล้วนอกจากนี้แทโอเนี่ยก่อนตายยังมี buff อมตะหลายวินาทีอยู่ ทำให้เราสามารถใช้อลิสเนี่ยเลี้ยงเลือดกลับมาได้ ตัวกลางครับคืออลิสตรงนี้จะเป็นตัว heal เป็นตัว support นะ ส่วนข้างหลังจะเป็นตัว damage สองตัวครับ ทีมแรกจะเป็นโคเซตกับราเชล อีกทีมหนึ่งจะเป็นโคเซตกับลูลี่ โดยส่วนตัวผมเชียร์ว่าเล่นเป็นโคเซตกับลูลี่จะเล่นได้ง่ายกว่าในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ damage มากขึ้น สมมุติว่าคุณตีบอสไม่ลงเนี่ย การเปลี่ยนลูลี่ออกแล้วไปใส่ราเชลแทน เพื่อเอา debuff เพิ่ม damage เพิ่มเติม ให้โคเซตยิงคนเดียวเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่ใช้งานได้เหมือนกันครับ ต่อมาถึงเวลาเปิดตู้กาชา ตู้กาชาในเกมจะแบ่งออกเป็นตู้เทพเจ้าและตู้ตำนานบวก ผมขอพูดถึงตู้เทพเจ้าก่อน สำหรับใครที่มาเล่นในช่วงนี้นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้คุณเปิดตู้ตัวละครไอรีนเทพเจ้า ตู้ไอรีนเทพเจ้าเนี่ยจะช่วยในการเล่น arena ได้ แล้วก็ช่วยในการเล่น พี วี อี ได้ด้วย ส่วนตู้เทพเจ้าอีกตู้หนึ่งคือตู้ S ตู้ S เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากครับ แต่ว่า S เนี่ยจะเก่งใน พี วี พี เป็นหลัก ในส่วนของ พี วี อี เนี่ยมันมีตัวละครระดับตำนานที่ทดแทน S ได้ และมันแรงกว่า S ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงแนะนำว่าผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นในช่วงยุคนี้เนี่ยให้เปิดเป็นไอรีนเทพเจ้าจะดีกว่า เพราะมันยังใช้ในทีมอนาคตอีกยาวไกลเลยสำหรับ พี วี อี และเป็นทางเลือกในการใช้งาน พี วี พี เรื่อยๆด้วย ไอรีนนะครับจะเป็นตัวแท้งเป็นตัวลด cooldown แล้วก็ buff damage ให้กับทีมพิสัยไกลได้ ก็คือ buff ให้กับตัวหัวเหลือง ตรงนี้คือหัวเหลืองนะครับ นอกจากนี้ยังใช้ใน พี วี พี ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีมที่เปลี่ยนไปนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าตัวเกมไม่ได้แจกรีน่ากับคริสมา คุณสามารถ ลุ้นนะครับในการเปิดกาชาไอรีนแล้วให้มันออกระหว่างทาง ถ้ามันออกระหว่างทางมาเป็นรีน่ากับคริสคือเอามาเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ยังใช้เป็นอลิสกับราเชลได้ ตรงนี้จะล็อกเป็นตัวลดเกราะนะ หรือแทโอก็ได้ เพราะว่าการต้องถอดแทโอออกไปเนี่ย มันจะไม่มีตัวลดเกราะแล้ว เราต้องใส่ตัวลดเกราะไว้หนึ่งตัวในทีมเป็นอย่างน้อยครับ ก็มี choice คือราเชลกับแทโอเลือกเอา สามารถเล่นได้ทั้งสองตัวนะครับ รีน่าจะเป็นตัว heal ตัวเปิดโล่ แล้วก็มี buff พลังโจมตีกับ buff speed มันจะดีกว่าอลิสนะอลิสเนี่ยจะเป็นตัว buff heal buff speed แล้วก็ buff ถึกอ่ามันจะเป็นตัว arena มากกว่าครับ ส่วนคริสเป็นตัวลดเกราะและ buff critical ตัวเดียวในเกมที่มีตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้คริสมา คุณสามารถใส่คริสเข้าทีม แล้วแบ่งเซต cri ที่เลือกมา ห้า ชิ้นเมื่อกี้ระหว่างโคเซตกับคริสไปอย่างละครึ่ง ตัวหนึ่งใส่ สาม ตัวหนึ่งใส่ สอง บวกกับ buff cri ของคริสเข้าไป มันจะทำให้คุณมีค่า critical rate เนี่ยสูงมาก เมื่อค่า critical rate คุณสูงมากเนี่ย damage ที่คุณทำได้มันจะนิ่งและเสถียรและแรงมากครับ อีกตัวละครตัวหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูคลิปนี้หลังจาก on air ไป หนึ่งถึงสอง เดือน คือคานเฮรอน คานเฮรอนเนี่ยจะมาแทนในตำแหน่งของคริส คานเฮรอนมีความสามารถในการลดเกราะแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงเทียบเท่าโคเซตเลยก็ว่าได้นะ นอกจากนี้คานเฮรอนยังพอเอาไปเล่น arena แบบถูๆไถๆได้ คือพอใช้ไม่ได้เก่งมากมายอะไรนะ ต่อมาครับ ตู้ตัวละครตำนานบวก ตู้นี้จะเป็นการทำทีม พี วี อี ทีมใหม่นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าทีมลิงคำว่าทีมลิงในที่นี้หมายถึงว่าเป็นทีมที่ไม่ต้องหลบอะไรมากมาย มันเป็นทีมสไตล์รูปแบบประชิดครับ เนื่องจากว่าตัวละครที่จะมาหาประกอบร่างเนี่ย มันช่วย buff ความถึกให้กับทีมค่อนข้างเยอะ มันจึงมีความถึกที่มากกว่าทีมพิสัยไกลเมื่อกี้ ทีมพิสัยไกลเมื่อกี้เนี่ยแม้จะมีไอรีมา buff แล้วเนี่ย มันก็ยังโดน damage ในบางช่วงแรงอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมนี้นะครับ คุณจะมีตัวละครอย่างอีวานแล้วก็เซเรนาที่จะช่วย buff ถึกให้ทีมเป็นอย่างมาก แต่ว่าตัวละครที่ผมเชียร์ตัวแรกให้คุณเปิดนะครับ ตู้ตำนานบวกนะ คือเดลโลน เดลโลนคือตัวแรกที่ผมเชียร์ว่าคุณควรเปิดออกมา เพราะว่าเดลโลนเนี่ยมีความสามารถในการลดเกราะเหมือนราเชล และแทโอ แต่ว่าเดลโลนเนี่ยจะเป็นตัวลดเกราะที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ รวมถึงเดลโลนมีความสามารถในการลดพลังโจมตีบอสด้วย ทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง และมีความสามารถในการเพิ่ม damage รวมให้กับทีม ทำให้ทีมเนี่ยทั้งทีมเลยตี damage แรงขึ้นด้วย ขอแค่ใส่ตัวระยะประชิดสองตัวขึ้นไป ในส่วนของ พี วี พี พอใช้งานได้ อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดคุณมีเดลโลนแล้ว คุณสามารถเปิดอีวานไดบวกร่างใหม่ล่าสุดนะครับเข้ามาได้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งอีวานจะช่วยทำ damage ได้เช่นเดียวกัน และทำให้ทีมถึกขึ้นด้วย เฉพาะหัวแดงและหัวเขียว หัวแดงคือตัวละครประชิดนะครับ แล้วก็หัวเขียวคือตัว support ทีมที่ประกอบร่างขึ้นใหม่จะประกอบไปด้วยเซเลน่า เดลโลน อีวาน และเดียนา ตรงนี้เดียนาสามารถแทนด้วยเอสเทพได้ ถ้าคุณเปิดเอสเทพมา สามารถมาจัดเป็นทีมนี้ก่อนได้ เซเลน่าต้องเปิดลุ้นเอานะ จากอ่าเซเลน่ากับเดียนาเนี่ยต้องเปิดลุ้นเอาจากตู้เทพเจ้าครับ ก็มีโอกาสหลุดมาให้นะ ตัวเซเลน่านะครับจะเป็นตัวละคร heal แล้วก็มีลด cooldown ให้กับพวกหัวแดงนะฮะ แล้วก็จะทำให้ทีมถึกขึ้น ส่วนเดียน่าเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวระยะประชิดที่ น่าจะแรงที่สุดแบบไม่มีเงื่อนไข อีกตัวหนึ่งคืออาเดล แต่ว่าอาเดลเนี่ยจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยในการต้องศัตรูเนี่ยต้องติดเผาไหม้อยู่ มันถึงจะทำ damage ได้อย่างรุนแรงครับ
놓치지 않아. 놓치지 않아.
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ